ยังไม่หมด
ออกใบออกดอกแล้วบางส่วนนะครับนะ
เขาบอกว่าทำบุญสีเขียวได้เรี่ยวได้แรงทำบุญสีแดงหายโศกหายห่วงทำบุญสีม่วงหายโศกหายเศร้าทำบุญสีเทารวยเอารวยเอาคนรวยคนรวย
ครับ รวยเอารวยเอาอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
จะทำบุญอะไรเลขเข้ามานะคะบุญมีจำนวนจำกัดไม่ใช่จะได้ทำทุกครั้งนะคะ
ครับผม อย่าได้มัวโอเอลังเลใจเอาพี่น้องมาจากหนองปรือตำบลบึงเจริญเรียนเชิญ
ค่ะ ที่ไหนคะบุญเจริญ
บึงเจริญด้านนู้นนิดเดียวสาย
นิดเดียวเนาะจำได้ว่าผ้าที่คลุมใช่ไหมคะเป็นชื่อวัดบึงเจริญอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะผ้าที่คลุมเก้าอี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะมีเจ้าหน้าที่5 สาวสาวสวย
แผ่นทองนะคะ
สาวสวยเลยเทพ
คัดแล้วคัดอีกค่ะ
เขาบอกว่า
คัดแล้วคัดอีกค่ะสวย
เทพธิดาทั้งห้านาง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โดยมากจะเห็นแต่เทพธิดาเทพบุตรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
ค่ะ หายากค่ะ
หายากนะครับ
เพราะอัตราส่วนเดี๋ยวนี้ 1:7ค่ะ
อาจจะมี จะเป็นทุกที่อย่างนี้ประมาณนี้นะ
ค่ะ เพราะอะไรทราบไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่าเพศเป็นตัวบ่งบอกถึงความอ่อนโยนความอดทนผู้หญิงนี้มากกว่าเพราะว่าผู้หญิงมีร่างกายบอบบาง
อ๋อ ครับ ครับ
ฉะนั้นความอ่อนไหวอ่อนโยนมักจะเกิดขึ้นกับเพศแม่
ครับผม
ฉะนั้นจะมีสัตว์ในโลกตัวเดียวอันเดียวก็คือม้าน้ำเท่านั้นที่ท้องได้
ครับครับ
ฉะนั้นหายากมากเลยที่ผู้ชายจะท้องนะคะ
อย่างผมเนี่ย
ฉะนั้น หมดสิทธิ์ค่ะ
ท้องครับแต่ไม่คลอดสักที
หมอไม่รับบาตรค่ะเพราะว่าคลอดไม่ได้นะคะ
ก็นะ
เพราะไม่มีมดลูกค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ
ไม่คลอดสักที
มีเท่าไหร่เอาไปจำนำหมดเลยนะคะเพศชายเป็นเพศที่เขาเรียกว่าภาวะผู้นำสูง
ครับผม
และความละเอียดหาน้อย
ครับ
ฉะนั้นเวลาทำไม่ดีหรือทำชั่วขออนุญาตว่านิดนึงเนาะ
ครับ
สังเกตไหมคะว่ามีแต่ผู้ชาย
ครับผม
ทำก่อน
ครับ
ผู้หญิงก็เป็นฝ่ายรองรับไปอันนี้เป็นธรรมชาติของโลกถูกไหมคะ
ธรรมชาติธรรมชาติครับ
ฉะนั้นก็ทำใจนะคะแต่คุณไม่เลือกเพศ
อันนี้เป็น พามาชม
บุญไม่เลือกครับ
ทำได้ทุกวัย
โรงทานนะคะ
ไม่เลือกแม้
ทำบุญได้ทุก
โรงทานมาจากไหน
สถานที่ไม่เลือกแม้แต่การเวลานะครับ
เขาบอกว่าเวลาชอบหนีชอบไป แต่อย่าชอบไปเยี่ยมเวลาป่วยชอบช่วยเวลาตายชอบใส่ร้ายเวลาเป็นชอบเห็นใจในเวลาวันเผาแล้วเอาความดีมาใส่ให้คนอื่นเขาเรียกว่าคนดีในจริง เข้าใจไหมคะ
ครับเข้าใจนะครับดังนั้น
นะคะ
เมื่อเรายังมาได้เมื่อเรากำลังเดินได้พี่น้องมาถึงแล้วอย่าไปคิดอะไรมาก นะครับปัจจัยไม่ว่าจะมากจะน้อยศรัทธาเกิดขึ้นแล้ว
ราดหน้านะคะ
พระพุทธเจ้า ว่าบุญนั้น
สวัสดีค่ะราดหน้าจากที่ไหนคะ
ราดหน้าจากบ้านกวดครับ
ราดหน้าจากบ้านกวด
ครับ
มีร้านไหมคะ
บ้านกรวด
ร้านราดหน้าบ้านกวด
ไทยราดหน้า
ชัยราดหน้าบ้านกวดอยู่ตรงไหนคะ
เร่งเร็วไวเลยเอาพี่น้อง
ติดธกส ติดธกสบ้านกรวดนะคะชัยราดหน้าบ้านกรวดเนาะพี่น้องท่านใดก็ เชิญได้นะคะ
อันนี้
นี่ ก็นี่นะคะ
ตอนผู้หญิงบอกว่า
ก็โรงทานของเราหลากหลายเลยทีเดียวเอา อันนี้โรงทาน สวัสดีค่ะโรงทานจากที่ไหนคะ
จากบ้านสายตีสาม
บ้านสายตรีสามนะคะเป็นโรงทาน
ของตาอ๋อง
ของป้า อะไรคะ
ป้าส่วน
ป้าส่วน
จ้า
เป็นโรงทานของคุณป้าส่วนนะคะแล้วก็คุณลุงอ๋องของเรานะคะเป็นก๋วยเตี๋ยว นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะคะอร่อยลือเรื่องนะคะสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวของเราอันนี้เป็นขนมจีน สวัสดีค่ะขนมจีนจาก
มาจากตลาดนิคมจ้า
ตลาดนิคมนะคะ
คุณป้านกน้อยพลฉิม
คุณป้านกน้อยนะคะ มาจากตลาดนิคมนะคะยั่วๆจ้า นี่ค่ะ เห็นแล้วหิวนะคะ นี่ ยั่วๆเลยจ้า โอ้ โรงทานเยอะมากนะคะเยอะมาก อันนี้ขนมจีนน้ำยานะคะ ขนมจีนน้ำยาคุณป้าเขียวคุณป้าเขียวนะคะ
คุณป้าเขียวจ้ะอร่อย
อร่อยยกล้อนะคะ อร่อยยกล้อหรืออร่อยยกนิ้วอร่อยยกนิ้วนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะ โรงทานจาก โรงทานจาก
โรงทานน้ำส้ม
โรงทานน้ำส้มจาก
จำปีกับวิชุดาพัทยา
คุณจำปีกับคุณวิชุดานะคะพัทยาเนาะเป็นโรงทานน้ำส้มเกล็ดหิมะของเรานะคะ แล้วก็เป็นขนม อันนี้ถังแตกนะคะกินแล้วถังไม่แตกใช่ไหมคะ
กินแล้วกระเป๋าตุงจ้า
กินแล้วกระเป๋าตุงนะคะอันนี้เป็นโรงทานจากที่
โนนสว่าง
โนน
เสียครบกับไอ้ผู้ช่วยเติม
อ๋อเสียกบอะไรคือผู้ช่วยอะไร
เอาช่วยมา
โอ้ อะไร ไม่ไล่เลยอ่ะไม่ไล่เลยอ่ะ ผู้ช่วยมานิด ผู้ช่วยมานิดโรงทานนะคะ เจ้าภาพ อันนี้อะไรนะคะ อันนี้เจ้าภาพโรงทานใช่ไหมคะ อันนี้คือเจ้าภาพโรงทานใช่ไหมคะทำไมเจ้าภาพโรงทาน ทำไม เจ้าภาพโรงทานอายนะคะ ผู้ช่วยมานิดกับช่างกบนะคะ ของบ้านสายตรี3นะคะ เป็นถังแตกนะคะ เป็นถังแตก เป็นถังแตกนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ อร่อยอร่อย อันนี้เอา ซีไออย่าง มา สาธุสาธุนะคะ รางวัลที่1นะคะ งวดหน้าจะได้ทานอีกนะคะ อันนี้สวัสดีค่ะ อันนี้โรงทานจาก
ยายละมุนจ้า
ยายละมุนนะคะ คิดซื้อแต่ของจะได้คิดโดนแต่เดี๋ยวนี้ คุณยายละมุนนะคะก๋วยจับคุณยายละมุนบ้านสายตรี3นะคะแซบเบอร์นะคะ แซบเบอร์นี่ยกล้อไหมคะ แซบเบอร์นี่ยกล้อไหมคะ หรือแซบเฉยๆ
แซ่บซื่อๆก็ได้
โอ้ไม่ต้องยกล้อนะคะเอา แซบซื่อๆแซบซื่อๆก็แซบเบอร์นั่นแหละพี่น้องค่ะ โอ้ ยั่วๆเลยจ้านี่ แซบเวอร์เลยค่ะ โอ้เดี๋ยวต้องเรามาลองชิมนะคะ โอ้สำหรับโรงทานของบ้านสายตรี3นะคะ คุณยายละมุนนะคะ คุณแม่แม่สายตรี3ของเราก็อนุโมทนาบุญกับศรัทธาบุญทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้สาธุบุญค่ะ